ฟรีแลนซ์รายได้ไม่แน่นอนต้องบริหารเงินยังไงโค้ชหนุ่มเล่าให้ทุกคนที่ทำอาชีพอิสระฟังในตอนนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ The Money Coach Podcast นะครับ สำหรับ Podcast ในตอนนี้เนี่ยผมอยากจะชวนคุยถึงอาชีพอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพอิสระทั้งหลายนะฮะหรือเราจะเรียกกันว่าฟรีแลนซ์ก็ได้นะฮะ สำหรับคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ใครที่เป็นฟรีแลนซ์อยู่นะครับหรือว่า อาจจะทำงานประจำแล้วก็มีงานบางส่วนที่เราเริ่มรับเองรับอิสระนะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มคิดเริ่มวางแผนว่าเอ๊ะจะออกมาทำเต็มตัวดีไหมนะครับรวมไปถึงว่าออกมาแล้วทำเต็มตัวแล้วเนี่ยนะครับพอดแคสต์ในตอนนี้อยากจะพูดคุยถึงเรื่องของการบริหารเงินสำหรับอาชีพอิสระหรือสำหรับฟรีแลนซ์โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า อาชีพกลุ่มนี้เนี่ยมีลักษณะของรายได้ที่ไม่สม่ำเสมอครับ นะแล้วก็มีความไม่แน่นอนด้วยนะทั้งเรื่องของเวลาในการได้รับเงินนะหมายความว่าบางช่วงก็งานชุกเชียวบางช่วงก็อาจจะไม่มีงานเลยรายได้ไม่เข้ามาเลยนะครับบางช่วงได้เงินก้อนใหญ่ก้อนเบ้อเร่อเข้ามาแล้วก็บางทีเราก็บริหารจัดการไม่เป็นจัดการไม่ถูก นะครับดันกินใช้ซะหมดนะครับไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้วันที่งานไม่เข้านะก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงอาชีพฟรีแลนซ์เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า มีหลายคนเริ่มผันตัวมาทำอาชีพอิสระนะครับอาจจะให้ออกจากงานนะครับถูกลดเงินเดือนก็เริ่มมองหาช่องทางที่จะสร้างแหล่งรายได้ของตัวเองนะครับ ดังนั้นไหนๆก็มาทำอาชีพอิสระแล้วเป็นเจ้าของงานแล้วถ้าบริหารเงินเป็นด้วยจะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการเงินสำหรับฟรีแลนซ์เนี่ยผมแบ่งออกเป็นสามส่วนใหญ่ๆส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารรายได้ ส่วนที่สองก็คือการบริหารค่าใช้จ่าย แล้วก็ส่วนที่สามก็คือการบริหารเงินออมนะครับเรามาฟังไปทีละส่วนพร้อมๆกันละกันนะครับในส่วนแรกครับเรื่องของรายได้ครับแน่นอนว่า คนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นแหมต้องบอกว่าเป็น specialist นะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถส่วนตัวสูงนะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยห่วงเลยเรื่องของ ความสามารถในการทำงานไม่ห่วงเลยครับแต่ถ้ามองในมุมรายได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆและผมเจอบ่อยๆก็คือ ฟรีแลนซ์บางคนเนี่ยจะไปฝากชีวิตนะฝากรายได้ไว้ทั้งหมดเลยเนี่ยไว้กับ บริษัทสักบริษัทหนึ่งหรือกลุ่มงานสักกลุ่มงานหนึ่งประมาณว่าที่นี่ส่งงานมาตลอดที่นี่ส่งงานมาเยอะเราก็ฝากฝังชีวิตไว้กับเขาเลยซึ่งตรงนี้ไม่ถูกต้องครับหลักการบริหารรายได้ของฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับที่ถูกคือเราควรจะมีแหล่งรายได้หลายๆทาง นะครับก็คือมีเจ้าของงานหลายๆคนที่เราไปสนิทด้วยมี connection ด้วยมีหลายๆกลุ่มที่เราเข้าไปจับไปแตะต้องนะฮะจะได้มีโอกาสที่ว่าเราจะได้รับงานจากหลายๆที่แล้วขอให้เราเป็นคนเลือกงานเอาดีกว่า นะครับอันนี้น่าจะดีสำหรับตัวเรามากกว่าผมเองเคยเป็นฟรีแลนซ์นะครับเป็นผู้ตรวจโรงงานเป็นที่ปรึกษาโรงงานในช่วงหนึ่ง นะครับแรกๆก็เคยได้รับคำเชิญนะบอกว่าโอ้ยมาทำงานกับพี่เดี๋ยวป้อนงานให้ตลอด นะตอนนั้นกำลังตัดสินใจว่าจะออกดีไม่ออกดีเขาบอกว่ามาเลย รับประกันว่าน้องไม่ได้ว่างโอ้โหน้องไม่ได้ว่างคูณจำนวนเงินคูณเวลาเข้าไปนะครับอู้รับเละเดือนเดือนหนึ่งพอออกมาจริงๆเหงาเลยฮะเดือนเดือนมีอยู่แค่งานสองงานนะครับก็เลยเป็นประสบการณ์ว่าโอ้โหเราต้องมีนายจ้างเราต้องมีแหล่งงานหลายๆงานนะครับหลายๆที่ที่นี่เสนอมาสามที่นี่เสนอมาสองแล้วเราค่อยเลือกเอานะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยต้องพยายามผูกตัวเองไว้กับกลุ่มวิชาชีพ นะฮะกลุ่มแหล่งงานไว้หน่อยนะครับเขามีเครือข่ายมี community ตรงไหนเนี่ยก็ควรจะไปอยู่ตรงนั้นเกาะเขาไว้สักนิดหนึ่งเพื่อให้เรามีทางเลือกในการ จัดสรรงานของตัวเองนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ ที่อยากจะแนะนำในส่วนการบริหารจัดการรายได้ของฟรีแลนซ์ก็คือ พยายามเน้นการ ขายงานในเชิงคุณภาพ นะฮะอย่าพยายามแบบลดราคาตัดสู้กันจนสุดท้ายแล้วโอ้โห ฟรีแลนซ์แบบกรอบเลยนะฮะไม่มีอะไรกินเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาผมทำงานเนี่ยผมคิดว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคาดีหน่อยแล้วก็ทำให้เราได้ลูกค้ากลุ่มสูง ในบางครั้งเนี่ย การที่เราทำงานกับลูกค้ากลุ่มที่พร้อมจะจ่ายนะตามคุณภาพของเราเนี่ย จำนวนไม่กี่ราย อาจจะพอเลี้ยงตัวเรามากกว่าการที่ไปตัดราคาแข่งแล้วก็ได้งานมาถูกไหมฮะแล้วก็ต้องทำหลายๆงานก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้ผมคิดว่าแบบนั้นไม่น่าจะโอเค นะครับแล้วก็ข้อที่สามครับ สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยผมคิดว่าการพัฒนาความสามารถให้กระเถิบออกไปได้อีกหน่อยทีละหน่อยเนี่ยหรือสร้างเพิ่มขอบเขตดีกว่าเขาเรียกเพิ่มขอบเขตของการสร้างรายได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีความสามารถในการทำงานกราฟิก นะออกแบบกราฟิกอะไรต่างๆได้นะครับทำภาพสวยๆอะไรต่างๆได้ก็อาจจะขยับนะไปลองรับงานที่เป็นงาน artwork หนังสือหรืออะไรต่างๆดูนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างพอร์ต สร้างโปรไฟล์ใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็สร้างโอกาสที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาด้วย อย่างผมเองในตอนแรกก็เป็นผู้ตรวจนะครับทำงานเป็นฟรีแลนซ์เป็นผู้ตรวจโรงงานพอเราตรวจโรงงานปุ๊บเรารู้ว่าเขาตรวจด้วยมาตรฐานอะไรเราก็เอามาตรฐานนั้นเนี่ยกลับมาทำเป็นงานที่ปรึกษา ก็เริ่มทำงานที่ปรึกษาแล้วก็ขยายขอบเขตความสามารถขยายขอบเขตการสร้างรายได้ของตัวเองออกไปนะครับนี่คือแนวทางการบริหารรายได้ให้เข้ามาได้สม่ำเสมอ อย่างง่ายๆ นะครับ ในมุมที่สองมิติที่สองครับสำหรับฟรีแลนซ์ก็คือเรื่องการบริหารค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของบริหารค่าใช้จ่ายเนี่ยเนื่องจากเราเป็นคนที่มีรายจ่ายแน่นอน นะผ่อนบ้านผ่อนรถค่ากินใช้ส่วนตัว แต่รายรับเราไม่แน่นอนมาบ้างไม่มาบ้างมามากมากบ้างน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือควรจะทำงบ รายรับรายจ่ายล่วงหน้าอยู่สามเดือนหกเดือนตลอดเวลา แล้วแต่นะครับว่ากลุ่มรายได้เราเป็นแบบไหนถ้าเกิดมาทีบ่อยหน่อยก็อาจจะทุกๆสามเดือน นะครับเดือนนี้มกราก็ทำล่วงหน้าไปกุมภามีนาเมษา นะครับเดือนนี้มิถุนาก็กรกฎานะครับสิงหากันยาให้เห็นสามเดือนล่วงหน้าไว้เสมอ เราจะได้รู้ว่าเงินเราขาดมือหรือเงินเราเพียงพอถ้าเงินเราขาดมือก็อาจจะเหลือไปมองเงินฝากสักนิดนึงถ้ามีเงินเก็บเงินฝากอยู่ก็อาจจะพอหายใจหายคอได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะถ้าเห็นว่ามันติดลบเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือ หางานเพิ่ม รับงานให้มากขึ้นเพื่อให้ในแต่ละเดือน cover แล้วก็ไม่ติดลบอันนี้คือสวยที่สุดนะครับอันที่สองก็คือเอ่อเวลาเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ย พยายาม ระมัดระวังหรือละเอียดสักหน่อยเวลาที่เราจะ สร้างรายจ่ายถาวรยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดจะกู้ซื้อบ้านนะฮะจะกู้ซื้อบ้านก็เราก็กู้ซื้อบ้านได้นะครับถ้าหลักฐานรายได้เราชัดเจนเรายื่นภาษีถูกต้องแม้ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์เราก็สามารถกู้ซื้อบ้านได้ครับประเด็นคือ ถ้าเทียบกับการเช่าเนี่ยเช่าเนี่ยเราไม่ถูกใจเราเช่าเขาไม่ไหวเราก็ย้ายที่ไปหาที่เช่าที่ถูกลงได้แต่ถ้าเป็นการกู้เนี่ยนะครับเราไม่ถูกใจเราก็ย้ายไปไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะสร้างรายจ่ายถาวรจากการกู้ยืมเนี่ยอันนี้ต้องละเอียดให้มาก นะครับอย่าเอาแค่ความอยากได้ประเดี๋ยวประดาวนะครับอยากให้มองเอ่อในระยะยาวๆเลยว่าถ้าเกิดต้องกู้แล้วเนี่ยเราสามารถผ่อนชำระเขาได้ยาวๆจริงหรือเปล่านะครับก็มีหลายครั้งที่ผมต้องมาตอบปัญหาให้กับฟรีแลนซ์หลายๆท่านเนาะ กัดฟันนะครับโค้ชกัดฟันหน่อยฮะสุดท้ายได้กัดลิ้นกัดปากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ สามครับนะฮะ ควบคุมค่าใช้จ่ายเวลาที่มีรายรับก้อนใหญ่เข้ามา คือคนเราเนี่ยจะบอกตัวเองว่าเป็นคนมีเหตุผลเสมออืมโค้ชผมรู้ รายได้มาน้อยใช้น้อยรายได้เข้ามามากก็ใช้น้อยแล้วเหลือเก็บไว้เผื่อไว้ในวันข้างหน้าที่เงินไม่มีเงินไม่พอก็จะได้เอามาเติมได้ แต่เวลาจริงๆมันไม่ใช่นะครับเกิดทำงานเป็นโปรเจกต์ได้มาหลักแสนเนี่ยแหม ไอของที่เคยคิดว่ามันซื้อยากมันซื้อง่ายขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันก็อยากจะซื้อมันก็อยากจะได้มันก็อยากจะมีดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแล้วว่าในอนาคตอีกเดือนนึงสองเดือนข้างหน้าจะมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามา วางแผนเลยครับว่าจะจัดการกับเงินก้อนนั้นอย่างไร จะเอาไปโปะบ้านเท่าไหร่จะเอาไปกินใช้พาครอบครัวไปเที่ยวเท่าไหร่จะเก็บออมเอาไว้ลงทุนเท่าไหร่ ต้องแจกแจงไว้เลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเงินก้อนใหญ่มันจะหมดแล้วก็หายไปเร็วมากจนเราต้องมาตั้งคำถามว่าเงินกูไปไหนหมดวะเนี่ยหาก็ได้เยอะแล้วเงินมันไปไหนหมดเพราะฉะนั้นต้องมีคำตอบเลยฮะสมมุติว่าโดยเฉลี่ยเราได้งานมาแบบ สามหมื่น สี่หมื่น นะครับแล้วมีงานหนึ่งจะเก็บได้แสนสองอย่างเงี้ยโอ้อันนี้ต้องระมัดระวังมาวางให้ละเอียดนะครับแสนสองจะใช้อะไรบ้างอย่างไร นะครับ อันที่ห้าครับ วางแผนภาษีให้ดีครับ ระมัดระวังกันไว้เลยนะฮะฟรีแลนซ์ทั้งหลายเวลาไปรับจ้างทำงานถ้าเป็นงานที่รับจากทางบริษัทต่างๆเขาจะมีการออกหนังสือหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ให้ เก็บ ดูแลให้ดีครับ ปลายปีเรายื่นภาษีเราจะได้มี เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนนะครับจะได้สามารถยื่นได้ทันทีไม่ต้องกังวลอะไรไม่ต้องทำผิดนะครับ ในอีกมุมนึงก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับเนื่องจากงานฟรีแลนซ์เนี่ยมันเข้าข่ายเรื่องของงานรับจ้าง ระมัดระวังครับฟรีแลนซ์ที่เก่งๆเนี่ยปีหนึ่งรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน นั่นหมายความว่าคุณจะต้องจด แวต นะถ้าไปถึงตรงนั้นคุณอาจจะเริ่มพิจารณาเรื่องของการเปิดบริษัท แล้วจ่ายเป็นเงินเดือนให้ตัวเองเพราะว่าถ้าเปิดเป็นบริษัทแล้วจ่ายเป็นเงินเดือนให้ตัวเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสีย แวต สำหรับเงินเดือนเรา นะครับอ่าแต่ว่าธุรกิจยังเสียนะอันนี้ก็ต้องประเมินแล้วก็ชั่งให้ดีเพราะว่าบางบางฟรีแลนซ์เนี่ยมันมีรายจ่ายด้วยไงฮะ มันมีค่าใช้จ่ายด้วยถูกไหมมีค่าใช้จ่ายที่ต้องออกไปให้ลูกค้าก่อน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้รายจ่ายพวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปหักค่าใช้จ่ายได้ถ้าเกิดว่าเป็นเปิดเป็นบริษัทนะครับก็ต้องลองดูนะว่าถึงจุดไหนมันจะเหมาะสม นะฮะเป็นเรื่องภาษีนะเก็บข้อมูลอะไรต่างๆไว้ให้ดีครับยังไงก็ทำให้ถูกไว้มันก็ง่ายนะครับอีกเรื่องนึงซึ่งถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับนั่นก็คือความเสี่ยงครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะค่ารักษาพยาบาลยุคนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับดังนั้น ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์นะครับแล้วเราบอกว่าเอ่อเงินซื้อประกันไม่มีครับโค้ชถ้าซื้อประกันไม่ไหวนะครับประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในเรื่องของเอ่อความคุ้มครองในเรื่องของบัตรทองบาทสามสิบบาทอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าจะใช้สิทธิ์ตรงนั้นแต่ถ้าบอกว่าเอ่อเคยเป็นพนักงานประจำมาแล้วอยากส่งประกันสังคมต่อในมาตราสามสิบเก้าอ่ะก็ส่งประกันสังคมต่อก็จะได้สิทธิ์รักษาพยาบาลจากประกันสังคม แต่ถ้าบอกว่าเอานะ อยากจะให้ตัวเองได้รับการดูแลรักษาที่ดีหน่อยนะครับทันท่วงทีหน่อยก็อาจจะซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเอง นะครับอันนี้ก็ต้องประเมินให้ดีนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีแบบเป็นวงเงินนะเหมาจ่ายทั้งปี ก็ถือว่าเหมาะสมดีสำหรับคนที่ ทำมาหากินอย่างพวกเรานะใช้ร่างกายทำงานใช้ความคิดทำงานใช้แรงทำงานนะครับการมีประกันสุขภาพไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ในมิติที่สามมิติสุดท้ายครับก็คือการดูแลในเรื่องของเงินออม นะฮะในเรื่องของเงินออมเนี่ยฟรีแลนซ์ควรจะดูอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของเงินสำรองครับ นะเงินสำรองเนี่ยจะต้องแยกกันด้วยนะครับระหว่างเงินสำรองกินใช้ส่วนตัวอันนี้หกเดือนตามมาตรฐานที่เราเคยรู้เคยฟังเคยได้ยินมาเยอะแล้วถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธุรกิจเราอันนี้ก็ต้องมาประเมินด้วย ถ้างานมันเป็นฟรีแลนซ์ที่ใช้แค่ตัวเรายกตัวอย่างเช่น รับจ้างแปลงงาน อ่ารับจ้างทำ artwork ทำกราฟิกนี้เรามีคอมหนึ่งตัวเราก็ทำได้ ไม่ต้องมีการออกค่าใช้จ่ายวัสดุอุปกรณ์ให้ลูกค้าไปก่อน แบบนี้ก็อาจจะไม่ต้องสำรองเพิ่มใช้สำรองส่วนตัวหกเดือนนั่นแหละก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โค้ชเวลาไปรับงานเข้ามาเราต้องไปซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆแล้วก็ ผลิตเป็นชิ้นงานให้เขาแล้วค่อยเก็บตังค์ทีเดียวพูดให้ง่ายต้องออกไปก่อน แบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีเงินสำรองส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับสำรองส่วนนี้ไว้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องดูเรื่องของเครดิตด้วยนะครับว่าเราส่งงานให้ลูกค้าปุ๊บเราจะได้เงินเลยหรือเปล่าถ้าได้เงินเลยก็อาจจะไม่ต้องสำรองเยอะแต่ถ้าบอกว่าส่งงานแล้วก็รออีกสี่สิบห้าวันอย่างนี้นะครับโอ้โหนี่ก็อาจจะต้องมีสำรองสองเดือนสามเดือนขึ้นไป อันนี้แล้วแต่กรณีนะครับอันนี้ก็อาจจะพิจารณาดู นะฮะอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอาจจะต้องคอยตัดกำไรออกมาเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับกิจการด้วยนะครับทีนี้สำหรับใครที่อาจจะทำงานประจำไปด้วยนะแล้วก็เริ่มรับงานฟรีแลนซ์แล้วก็เริ่มแบบชั่งใจแล้วเพราะว่าเฮ้ยงานฟรีแลนซ์นี่รายได้พอๆกันกับงานประจำเลยเว้ยแถมอิสระกว่าด้วยทำงานตอนไหนก็ได้เป็นนายตัวเองเกิดคิดอยากจะออก นะฮะอันนี้ผมเป็นห่วงกลุ่มนี้มากที่สุดก็อยากจะเตือนหน่อยถ้ากำลังอยู่ในช่วงคาบคาบลูกคาบดอกแบบนี้นะออกดีไม่ออกดีเนี่ยผมอยากให้เราได้รายได้นะจากฟรีแลนซ์เนี่ยมาสม่ำเสมอแล้วก็ต้องมากกว่าเงินเดือนก่อนนะครับหรือใกล้ๆเงินเดือนแล้วก็ต้องได้สม่ำเสมอนะไม่ใช่เงินเดือน สามหมื่น ครับได้มาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งมีอยู่เดือนหนึ่งโพล่งขึ้นมา ห้าหมื่น เอาเลยเว้ยออกเลยไม่ใช่อยากให้มันสม่ำเสมอนิดนึงถ้าการสม่ำเสมอเนี่ยมันสะท้อนว่า เรามีลูกค้าประจำนะเรามีชื่อพอสมควรในวงการทำให้คนมาจ้างเราต่อเนื่องได้นะครับตลาดมันไปได้ แล้วก็อาจจะมีเงินสำรองนะครับอันนี้อาจจะขยับเป็นสักหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วแต่ละกันว่าเรามีความกังวลกับ กิจการงานของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับนี่สำหรับคนที่วางแผนจะออกนะฮะ อ่าถัดมาครับ ก็คือเรื่องของการ เอาตัวเงินเก็บเงินออมนะนึกภาพเนะได้เงินมาหักค่าใช้จ่ายเป็นเงินเก็บเงินออมเงินเก็บเงินออมส่วนนี้เนี่ยนะครับนอกจากเอามาหมุนเวียนกิจการแล้วเอามาหมุนหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็อยากจะให้มีสักส่วนหนึ่งที่สะสมเอาไว้ดูแลตัวเองนะครับในวันเกษียณหรือ บางคนไม่ชอบคำว่าการวางแผนเกษียณก็เรียกว่าเป็นการเก็บเงินสะสมเพื่อความมั่งคั่งแล้วกัน นะครับเพราะว่าเอาจริงๆงานฟรีแลนซ์เนี่ยมันก็เป็น self-employed นะฮะเราก็ดูแลตัวเราเอง วันดีคืนดีถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามคาดนะรายได้หดรายได้หายเรามีเงินสำรองแก่ตัววันหนึ่งเราก็อยากจะพักนะฮะเราก็มีเงินกินเงินใช้ในบั้นปลายเพราะฉะนั้นการเก็บสะสมเพื่อการเกษียณนะครับไม่ว่าจะเป็นกอชกองทุนการออมแห่งชาติก็พอได้ นะครับก็เป็นเงินสะสมเป็นบำนาญตอนเกษียณนะครับหรือเราอาจจะซื้อ เอส เอส เอฟ นะกองทุนรวมเพื่อการออมนะครับซื้อเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพซื้อเป็นประกันบำนาญนะครับหรือจะลงทุนในหุ้นสะสมนะเป็นคริปโตเป็นกองทุนอะไรก็ตามสะสมไว้บ้างนะครับสุดท้ายแล้วเราคงไม่อยากจะเหนื่อยทำงานหนักไปตลอดแล้วหันไปข้างหลังก็ไม่เหลืออะไรอยู่เลย นะครับก็ต้องสู้กันไปเดือนต่อเดือนแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะพาเราไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยในบั้นปลายให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับสามส่วนตรงนี้นะครับฟรีแลนซ์ทุกคนก็ลองเอาไอเดียตรงนี้ ไปปรับใช้กับตัว รายได้ปรับตัวกับค่าใช้จ่ายแล้วก็ปรับกับเรื่องของเงินออมของเราดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับฟรีแลนซ์ทุกๆคนนะครับคุณออกมาทำงานคุณทำอาชีพอิสระ คุณก็หวังจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินใช่ไหมครับถ้าใช่ลองเอาแนวคิดที่ผมบอกไปบริหารจัดการเงินของคุณดูนะครับโอเคครับนี่คือ The Money Coach Podcast ใน อี พี นี้นะครับการบริหารเงินสำหรับฟรีแลนซ์ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับกด Subscribe ติดตามแล้วก็รับฟังรับชมได้นะครับถ้าเกิดเป็นการรับชมกันแบบนี้ก็ดูกันที่ YouTube ได้เลยนะครับเห็นภาพนะแล้วก็ได้เห็นตัวกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเสียงอย่างเดียวก็ฟังผ่านพอดแคสต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast หรือว่า Spotify นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าตอนนี้ผมโค้ชหนุ่มลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ